สวัสดีทุกคนเมื่อนี้เฮามาหล่นที่หงเยียนมอต้นตัดให้โคเนาะก็เลยว่าสิมาถ่ายนักเฮียนที่กเจ้าเยียนอยู่นี่ไปให้เบิ่งเนาะในการเฮียนอยู่ที่มอตนม้นก็มีสี่ห้าห่องเนาะก็คือมีอมอหนึ่ง Uh huh. หาม .4 แล้วก็อีกห้องหนึ่งกับห้องการกเป็นห้องเรียนที่สร้างใหม่แน่แต่ทางกระเฮียนกับเฉพาะบ้านนี่เนาะแล้วก็เรือว่าบ้านอื่นที่ก็จะมาได้เดี๋ยวผมเ้าสีผ้าเบ่งบรรยากาศในการเรียนการสอนของครูอาจารย์เนาะ Hai, penyandai kebebankan.